บทที่ 1177 เสน่ห์ของเรือใบ จัดพิมพ์โดยบิก ฉันเพิ่งเข้าร่วมการประชุมฉุกเฉินของสหพันธ์นานาชาติในฝรั่งเศสจริงๆฉันอยากจะแจ้งข่าวดีให้คุณทราบบ้างประธานบาบาจิตอคินแบทแห่งสหพันธ์นานาชาติได้สัญญาว่าจะช่วยจัดระเบียบและประสานงานการส่งนักมายากลจากประเทศต่างๆนักปราชญ์จากกระทรวงเดินทางมายังสหราชอาณาจักรเพื่อช่วยต่อสู้กับกองกำลังชั่วร้ายและรักษาความสงบเรียบร้อย เราจะไม่ยอมแพ้ต่อกองกำลังชั่วร้ายใดๆในพาดหัวข่าวของ Daily Prophet รัฐมนตรีสครีเอ็มเจวกำลังสนับสนุนให้ทุกคนต่อสู้ต่อไป ความยากลำบากในปัจจุบันเป็นเพียงชั่วคราว และการสนับสนุนจากประเทศต่างๆจะมาถึงสหราชอาณาจักรในไม่ช้า คุณคิดว่ามันจะได้ผลไหม อิโซเบลวางหนังสือพิมพ์ลงแล้วถามอย่างสงสัย มันไม่ได้ผลมันไม่สมจริงเลยที่จะคาดหวังให้ผู้อื่นช่วยเหลือ แต่สุดท้ายแล้วเรายังต้องให้ความหวังกับทุกคนเพื่อที่พวกเขาจะได้มีแรงจูงใจที่จะยืนหยัดต่อไปอัลเบิร์ตไม่เคยคาดหวังว่าประเทศต่างๆจะส่งคนมาสนับสนุนและมันก็ไม่ยากเลยที่จะดูจากเนื้อเรื่องดั้งเดิม ด้วยเหตุนี้สิ่งที่เรียกว่าสหพันธ์พ่อมดนานาชาติจึงไม่ได้เห็นเงาของมันด้วยซ้ำ บางทีประเทศอื่นอาจจะไม่มีความตั้งใจที่จะส่งคนไปสนับสนุนอังกฤษเลยแต่เลือกที่จะดูเรื่องตลกของอังกฤษด้วยสายตาที่เย็นชา สำหรับกฎความลับในตำนานนั้นสามารถถูกลดเป็นเรื่องตลกได้เมื่อจำเป็น คุณไม่กลัวหรือว่าทุกคนจะไม่สามารถรอความช่วยเหลือได้และความมั่นใจของพวกเขาจะพังทลายลงในที่สุด อิโซเบลเลิกคิ้วเล็กน้อย แม้ว่าฉันจะไม่ทำอย่างนั้นฉันก็คงไม่สามารถอยู่ได้นานอัลเบิร์ตส่ายหัวแล้วพูดว่านอกจากนี้สคริมเจอคงไม่ได้โกหกทางเลือกสุดท้ายเขาคงจะมีแค่ปล่อยให้ผู้เสพความตายสร้างปัญหาไปทุกที่ทำให้โลกแห่งเวทมนต์ต้องพบกับความโกลาหลต่อหน้าแตงโม มันยากที่จะควบคุมสิ่งนี้ทำลายง่ายกว่าการสร้าง งั้นคำพูดพวกนี้ก็แค่โยนความผิดทิ้งไปเหรอ คุณพูดแบบนั้นไม่ได้หรอกความสำคัญของสหพันธ์พ่อมดนานาชาติในเวลานี้มีบทบาทสำคัญไม่ใช่หรือ คุณกำลังวางแผนที่จะถอดชุดชั้นในของพวกเขาโดยตรง อิโซเบลปิดปากเธอแล้วหัวเราะเบาๆดูเหมือนคุณจะเกลียดองค์กรที่เรียกว่าพวกนี้ ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับอิโซเบลที่จะจินตนาการว่าการรับรู้ของพ่อมดชาวอังกฤษต่อองค์กรระหว่างประเทศนี้จะเลวร้ายเพียงใดหากไม่ได้รับการสนับสนุนจากสหพันธ์พ่อมดนานาชาติยังไม่มาถึง เรื่องนี้ก็จะส่งผลกระทบต่อประเทศอื่นๆในยุโรปด้วย เมื่ออังกฤษต่อสู้กับดาร์กลอร์ดรุ่นที่2อันโด่งดังสหพันธ์พ่อมดนานาชาติไม่เต็มใจที่จะช่วยเหลือหากประเทศอื่นประสบปัญหาอื่นพวกเขาจะสามารถช่วยได้หรือไม่ ใช่ ฉันไม่ชอบเลยพวกเขาเป็นพวกหน้าซื่อใจคด แน่นอนว่านั่นคือตัวเลือกสุดท้ายของสคริมเจอร์ ไม่มีทางที่กระทรวงเวทมนต์ของอังกฤษจะจัดการเรื่องนี้ได้ เขาแค่ทำให้ปัญหาชัดเจน อัลเบิร์ตไม่มีความคาดหวังอีกต่อไปว่าอนาคตจะเป็นไปตามแผนเดิมหรือไม่ ลมแรงที่เกิดจากปีกผีเสื้อของเขากระพือปีกได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในอนาคต เป็นเพราะเหตุนี้เขาจึงทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อเตรียมปิดล้อมโวเดอมอร์โดยสมบูรณ์ อย่างที่คาดไว้คุณเป็นคนสอนให้สครีเอ็มจีวัวทำแบบนั้น อิโซเบลไม่แปลกใจเลย ฉันแค่ให้คำแนะนำเล็กๆน้อยๆแก่สครีเอ็มจีวัว อัลเบิร์ตทำท่าทางด้วยนิ้วและนิ้วหัวแม่มือของเขา ที่ปรึกษาอาวุโสของรัฐมนตรี อิโซเบลพูดติดตลก อัลเบิร์ตให้แนวคิดมากมายกับสคราย โดยเฉพาะนโยบายสุดโต่งในปัจจุบันของกระทรวงเวทมนต์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเขาอย่างแยกไม่ออก ถือได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ร่วมมือเท่านั้นที่มีผลประโยชน์ร่วมกันและวินวินสำหรับทุกคน อัลเบิร์ตเหลือบมองนาฬิกาบนผนังแล้วยืนขึ้นแล้วพูดว่าใกล้จะถึงเวลาแล้วพวกเขาควรจะมาถึงเร็วๆนี้ฉันจะออกไปข้างนอกเพื่อรับพวกเขาก่อน ขอให้ปลอดภัย ฉันจะ อัลเบิร์ตหยิบไม้กายสิทธิ์บนโต๊ะจูบอิโซเบลที่แก้มพยักหน้าเล็กน้อยให้นางแม็กดูเก้าที่มาพร้อมแอปเปิลหั่นแล้วเดินออกไปข้างนอก จากนั้นไปรอที่ห้องถัดไปไม่ไกล หลังจากนั้นไม่นานไดอบบีเอลประจำบ้านก็พาหมอทั้งสองคนเข้ามา สวัสดีตอนเช้าคุณนายเดซี่คุณนายแมรี่พยักหน้าเล็กน้อยให้กับผู้หญิงสองคนเป็นการทักทาย นี่ ทั้งคู่รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยที่อัลเบิร์ตผู้มั่งคั่งจะอยู่ที่นี่ อย่างไรก็ตามในไม่ช้าพวกเขาก็ตระหนักว่าพวกเขาเดาผิด นี่คืออพาร์ตเมนต์ของมักเกิลโปรดมากับฉันด้วย อัลเบิร์ตพาพวกเขาทั้งสองไปที่เซฟเฮาส์ใกล้ๆ เมื่อมองดูทางเข้าที่ยุ่งยากนางเดซี่และนางแมรี่ก็มองหน้ากัน เห็นได้ชัดว่าประหลาดใจกับการปกป้องครอบครัวของเขาอย่างเข้มงวดของอัลเบิร์ต สถานที่แห่งนี้ได้รับการคุ้มครองโดย Loyalty Charm อัลเบิร์ตอธิบายให้พวกเขาฟัง โปรดล้างหน้าที่นี่ ประเด็นนี้คืออะไร นางเดซี่ถามอย่างสงสัย คล้ายกับน้ำตกต่อต้านโจรกอบลิน มันสามารถล้างเวทมนต์บนร่างกายออกไปได้ รวมถึงคำสาปขโมยวิญญาณ แน่นอนว่าการกำหนดค่าของยานี้ค่อนข้างยาก และผลลัพธ์ก็ค่อนข้างธรรมดา อธิบาย มียาวิเศษขนาดนั้นเลยเหรอ นางแมรี่มองดูอัลเบิร์ตอย่างสงสัย และในที่สุดก็อดไม่ได้ที่จะถามว่าคุณเป็นคนคิดค้นมันขึ้นมา ถ้าไม่มีใครประดิษฐ์มันขึ้นมาฉันควรจะประดิษฐ์มันขึ้นมาอัลเบิร์ตพาพวกเขาเข้าไปในห้องนั่งเล่นเดินไปหาอิโซเบลและแนะนำให้พวกเขารู้จักนี่คือภรรยาของฉันอิโซเบล สวัสดีอิโซเบลทักทายนักบำบัดทั้งสองด้วยรอยยิ้ม น่าจะเกิน3 เดือนแล้ว นางเดซี่มองดูท้องของอิโซเบลและตัดสินทันที เกือบ4 เดือนแล้วอิโซเบลยักหน้า ไปที่ห้องพยาบาลที่เตรียมไว้เป็นพิเศษ นางแม็กดูกันยื่นมือออกไปช่วยอิโซเบลลุกขึ้นและส่งสัญญาณให้นางเดซี่และนางแมรี่ตามเธอไปที่ห้องพยาบาลข้างๆซึ่งดัดแปลงมาจากห้องอ่านหนังสือ สภาพแวดล้อมที่นี่ดีกว่าโรงพยาบาลเวทมนต์และการบาดเจ็บของเอสมังโกเสียอีก นางแมรี่พึมพำเบาๆขณะที่เธอมองไปที่ห้องที่สะอาดและสว่างสดใส อุปกรณ์ในห้องค่อนข้างสมบูรณ์โดยพื้นฐานแล้วทุกอย่างที่พบใน S. Mung's Hospital for Magical Malady and Malady สามารถพบได้ที่นี่ แน่นอนว่าไม่มีอะไรพิเศษที่ต้องเตรียมตัวในโรงพยาบาลของพ่อมดนักบำบัดหลายคนพึ่งพาไม้กายสิทธิ์และยาวิเศษในการรักษาผู้ป่วย อัลเบิร์ตนั่งอยู่บนเก้าอี้นวมข้างกำแพงมองดูนักบำบัดทั้งสองทำการตรวจร่างกายของอิโซเบลทั้งตัวเมื่อฟังการสนทนาระหว่างพวกเขาทั้งสี่อัลเบิร์ตก็ตระหนักว่าพ่อมดไม่สามารถทำนายการเกิดของเด็กได้อย่างแม่นยำเท่ากับมักเกิลเวลาสามารถลดลงได้เพียงช่วงหนึ่งผ่านการเก็งกำไรเท่านั้น อิโซเบลโชคดีที่ไม่มีเด็กผู้หญิงคนใดที่โรงพยาบาลเซนต์มังโกสำหรับโรคเวทมนต์และโรคภัยไข้เจ็บมาพร้อมๆกับเธอ สุขภาพแข็งแรงมากคุณดูแลเธออย่างดีนางเดซี่พูดกับอัลเบิร์ตด้วยรอยยิ้มหลังจากตรวจร่างกายอิโซเบลแล้ว จำเป็นต้องกำหนดเพศของเด็กหรือไม่นางแมรี่ถามคู่รักทั้งสองว่าเพศของเด็กสามารถกำหนดได้ภายใน3 หรือ 4 เดือน ไม่ต้องหรอกฉันรู้เพศของเด็กแล้ว รู้แล้ว นางเดซี่และนางแมรี่ต่างตกตะลึงเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าไม่เข้าใจว่าอัลเบิร์ตรู้ได้อย่างไร ฉันเป็นหมอดูและไม่ใช่เรื่องยากสำหรับฉันที่จะรู้เพศของลูกอัลเบิร์ตอธิบายให้ทั้งสองคนฟัง คุณต้องเป็นหมอดูที่เก่งมากแน่ๆนางแมรี่ชมและยื่นรายการข้อควรระวังสำหรับสตรีมีครรภ์ให้อัลเบิร์ตและให้พวกเขาอย่างระมัดระวังจริงจังและมีความรับผิดชอบ ท้ายที่สุดหลังจากรวบรวมเรือเกลเลียนได้มากมายมันจะทำให้พวกเขาไม่สบายใจหากพวกเขาไม่ได้ทำอะไรเลยดังนั้นพวกเขาทั้งสองจึงพยายามอย่างเต็มที่ ไม่มีทางที่ใครจะขอให้อัลเบิร์ตให้มากเกินไป ดูเหมือนว่าเรือเกลเลียนที่คุณจ่ายไปมีผลแล้ว หลังจากที่นางแม็กดูกันส่งนักบำบัดสองคนออกไปแล้ว อิโซเบลก็พูดกับอัลเบิร์ตด้วยรอยยิ้ม เป็นเรื่องปกติ ตราบใดที่พวกเขาให้เงินคุณเพียงพอ พวกเขาจะทำงานหนักเพื่อดูแลคุณอย่างดี อัลเบิร์ตจูบหน้าผากของอิโซเบลแล้วพูด คุณไม่ควรข่มขู่พวกเขาใช่ไหม อิโซเบลเม้มริมฝีปากและยิ้มอย่างมีความสุข พวกเขารู้ดีว่าหลังจากรับเงินไปแล้ว พวกเขาต้องทำสิ่งต่างๆให้ดี และถ้าพวกเขาทำผิดพลาด พวกเขาก็ต้องชดใช้ อัลเบิร์ตช่วยอิโซเบลเดินเข้าไปในกระเป๋าเดินทางแล้วปล่อยให้เธอนั่งบนโซฟาหลังจากลงจากรถ บนรถบัสเขาออกไปข้างนอกเพื่อรอนางแม็กดูกันกลับมาและเตรียมจะกลับบ้านโดยตรง ในขณะนี้อัลเบิร์ตพบว่าข้อมือของเขาตอบสนองจริงๆ มันเป็นข้อความด่วนจากพี่น้องวีสลีย์ เขาหยิบปากกาสื่อสารออกมาแล้วกางออกเพื่ออ่านข้อความ เซดริกกำลังมีปัญหา